เราจะรักษาเอกลักษณ์ของรสชาติ ซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบทั้งของคนไทยและชาวต่างชาติ ให้คนรุ่นใหม่เขาแบบว่าอ่ะอย่างน้อยนะ จะไปเพิ่มวัตถุดิบอะไรไม่ว่าหรอก แต่รักษารสชาติที่มันเหมือนเดิมไว้หน่อยได้ไหม
ค่ะ อันนั้นคือรสชาติของซอสค่ะ
อืม
รสชาติของซอสมันต้องคือน้ำมะขาม
ค่ะ อืม
ถ้ามันไม่ใช่น้ำมะขามที่มันผสมโดยน้ำตาลปี๊บกับน้ำน้ำปลาแล้ว อันนี้จะไม่เราไม่ควรเรียกเขาว่าผัดไทย
อื
นะคะไม่ควรเรียกเขาว่าผัดไทย
มอืม
เพราะว่าเราอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวอีกหลายแบบถูกไหมคะแต่ว่าผัดไทยเนี่ยแน่นอนซอสที่มันเปรี้ยวหวานเนี่ยค่ะมันควรจะเป็นมันควรจะเป็นซอสผัดไทยอันนี้ค่ะที่จะที่เป็นเอกลักษณ์เลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าความเปรี้ยวของความเปรี้ยวหวานของอาหารไทยมันมีได้หลายแบบ อาจจะมาเปรี้ยวจากมะนาว
ค่ะ
เปรี้ยวจากน้ำส้มสายชู เปรี้ยวจากอะไรก็ได้
อาแต่อันนี้ต้องจากมะขามเท่านั้น
ต้องจากน้ำมะขามเปียกค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะซึ่งซึ่งมีหลายที่นะคะที่ว่าวิธีการอะไรเข้าก่อนหน้าหลังก็มีเหมือนกัน
นะคะ อ
อ่านะคะแต่วันนี้เราก็ต้องบอกว่าจริงๆความโดดเด่นของของเราก็คือเส้นเล็กเนี่ยค่ะคือหรือที่เราเรียกเส้นจันทร์
ื ม ค่ะ
กับซอสกับน้ำน้ำซอสผัดไทยอันนี้ค่ะถึงจะเป็นถึงจะเป็นเอกลักษณ์ส่วนใครจะเติมอะไรนะคะซึ่งจริงๆพี่ก็อยาก
อืม ค่ะ ใส่วัตถุดิบเพิ่ม อืม
ใช่อย่างใช้โป๊พี่ก็ยังอยากให้มันอยู่นะคะที่จะอยู่หรือแม้กระทั่งการมีใบกุ้ยช่ายการมีถั่วงอกการมีเต้าหู้อันนี้นะคะถ้ามันจะจะอยู่ส่วนว่าจะไปเพิ่มตัวอื่นจะไปเพิ่มตัวอื่นเพิ่มเติมว่าไม่ว่าจะเป็นตัวกุ้งแม่น้ำ
อืม อืม ค่ะ
lobster
อืม
หรือแม้กระทั่งหอยนิวซีแลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้มันจะมีการเอาไปห่อไข่เห็นไหมคะ
อืม
มันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าอีกอย่างหนึ่งว่าการห่อไข่ก็คืออีกรูปลักษณ์หนึ่งของการพัฒนาตัว Product
แต่รสชาติไม่ได้เปลี่ยน
รสชาติไม่เปลี่ยนนะคะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลในแวดวงอาหารเองก็พี่เหมียวก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าเหมือนคนเริ่มไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการไปเรียนทำอาหารหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
คือคนที่จะไปเป็นเชฟ คนที่จะเป็นพ่อครัวแม่ครัว เหมือนเขาเริ่มมีความสนใจลดน้อยลงด้วย
พี่มองว่า
ด้วยความที่แบบโลกมันไป
ด้วยความว่า
เร็ว
รากของมันมากกว่า
อ
คนืเราต้องเข้าใจว่าแกงเขียวหวานคืออะไร
ม อืม
แกงเขียวหวานคืออะไรต้มยำคืออะไรแกงป่าคืออะไรใช่ไหมคะทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมองว่ารสชาติของเออเขาเรียกอะไรนะคุณลักษณะของคำแต่ละคำเนี่ยมันจะต้องพูดให้ถูกใช่ไหมอย่างต้มยำปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าพี่ก็หงุดหงิดทุกทีนะต้มยำกุ้งใส่มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเอออันนี้เป็นความเคยชินไปแล้วนะคะ
ใช่ไหม แกงส้มใส่มะเขือเทศ
อ่ะแกงส้มเนี่ยยังไม่เคยเจอ ถ้าแกงส้มใส่มะเขือเทศจะรู้สึกแปลกๆ
นี่เห็นมาแล้ว
แต่ถ้า
ใช่ไหม
ต้มยำใส่มะเขือเทศเนี่ยอาจจะด้วยความที่รับประทานแบบนั้นมาจนเคยชินเลยรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
ใช่มันมีมันมีอีกหลายแกงใช่ไหมอย่างเช่นแกงเลียง
แต่ซึ่งจริงๆมันไม่ควร อ่า อ่า
แกงเลียงเนี่ยความเผ็ดร้อนมันมาจากพริกไทย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใส่พริก
ไม่ใช่ใส่พริกอ่าถูกต้อง
อันนี้ค่ะอันนี้พี่มองว่า คนไทยเนี่ยความที่จะดำรงรักษาถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยได้เนี่ยมันจะต้องเข้าใจรากของมัน
อืม
ว่าแกงแต่ละแกงเนี่ยมันมาจากไหนถ้าคุณไม่เข้าใจตัวรากของมันแกงเลียงใส่พริกนี่มันก็มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะอันนี้คือการที่เผ็ดร้อนทำไมแกงเลียงได้รับความนิยมแกงเลียงมีผักสมุนไพรต่างๆช่วยเรื่องความร้อนที่เกิดขึ้นในคนที่เย็นอย่างเช่นเขาบอกว่าผู้หญิงที่คลอดลูกพี่เนี่ยคลอดลูกสีท้องเนี่ยโดนแกงเลียงจน
อืม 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 ค่ะ <laughs> เออ
คือ พอผู้หญิงที่เขาเรียกเหมือนว่าหยินหยางนะความเย็นลงไปคลอดลูกอย่างเงี้ยก็จะต้องให้เกิดความร้อนในร่างกายเร่งน้ำนมซึ่งมันก็จะมีผักต่างๆจริงๆแล้วในนี้เนี่ยเรามีอีกตัวหนึ่งนะคือคือหัวปลี
ค่ะ ค่ะ อืม อา
ใช่ใช่นี่เป็นนางเอกอีกตัวหนึ่งนะเป็นนางเอกตัวหนึ่งของของเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือบางที่ก็จะเป็นเหมือนแบบผักเอาไว้แกล้มใช่ไหมเคียง
ค่ะ
เป็นเครื่องเคียงว่าอย่างงั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วหัวปลีเนี่ยเป็นจุดเด่นของไทยของผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่เมื่อกี้ลืมพูดถึงนะคะ
อาใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะหัวปลี
โอ้ พอพอพูดถึงจุดนี้เลยนึกออกเลย
ค่ะอืม
บางร้าน บางร้านก็จะมาเป็นแบบนั้นนะมาเป็นเครื่องเคียง
เดี๋ยวนี้มีใบ สะระแหน่เข้ามาช่วยด้วยนะคะ
อืม
ใช่ก็มีก็คือเนี่ยคือตอนนี้เรากำลังพูดว่าอาหารไทยเนี่ยเรากำลังจะโดนหลายประเทศชิงเช่นเวลาเราพูดเรื่องอาหารสุขภาพ
ร อืมๆ ค่ะ
ญี่ปุ่นก็กำลังชิงเราไปเวียดนามก็กำลังชิงเราไปด้วยความมีผักหลากหลายแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปมองดูว่าอาหารไทยเราเนี่ยเราอาหารอย่างจานผัดไทยเนี่ยมันเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ในตัวมันเอง
อืม อืม ค่ะ
นะคะอันเนี้ยคุณค่าทางโภชนาการที่ที่จะช่วยที่จะทำให้สมบูรณ์ในอาหารหนึ่งจานอันนี้เรามีครบหรือแม้กระทั่งถ้าเราปฏิเสธเนื้อสัตว์เต้าหู้นี่ก็คือโปรตีน
นะ อืม
นะคะอันนี้มันก็
ที่ชดเชยกันได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ อย่างรวมกันเนาะนะคะแต่ว่าถ้าจะ
อาหารห้าหมู่ลองไปดูนะคะ
ถ้าถ้าจะให้พูดถึงว่า อ่ะ ผัดไทยถือว่าเป็นเมนูที่ทานแล้วอิ่มท้องด้วย อ่ะ อร่อย
ค่ะแล้วก็สมบูรณ์ด้วยเป็นอาหารหนึ่งอาหารจานเดียว
ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้สารอาหารครบ ค่ะ
ที่ครบคุณค่าทางโภชนาการค่ะถ้าเติมผลไม้เข้าไปอีกหนึ่งอย่างอันนี้คือเท่ากับเรากินอาหารห้าหมู่ในอาหารหนึ่งจานค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจในบรรดาอาหารไทยไม่ใช่แค่ผัดไทยเนี่ย ในฐานะที่พี่เหมียวอยู่ในแวดวงของอาหารมาโดยตลอดเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยเราถูกส่งเสริมมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันดังไปทั่วโลก แล้วก็ใครต่างก็กล่าวถึงความภาคภูมิใจกับอาหารไทยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็จะบอกว่าเราเคยช่วงระยะหนึ่งเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงท่องเที่ยวเราโปรโมท Amazing Thai Taste หกอย่าง
อืม
ผัดไทยเป็นหนึ่งมัสมั่นต้มยำกุ้งแกงเขียวหวาน
ค่ะ
นะคะอันนี้ค่ะนี่เป็นนี่เป็นทั้งหมดมีหกอย่างส้มตำเนี่ยอันนี้เนี่ยมันแต่ว่าส้มตำเนี่ยมันอาจจะได้เอเชีย
อา ส้มตำอีก
นะคะ
อ่าแถบฝรั่งอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมากนักอ่า
จะไม่ค่อยคุ้น เมื่อมีนี่เล่าความโง่ <laughs> ความ
<laughs>
ความไม่เข้าใจของพี่นะ
อ่า
คือพี่เข้าใจว่าที่ผัดไทยดังเนี่ยนะหนึ่งคนจีนอยู่ทั่วโลก
อืม
อาหารจานผัด
อืม
นะคะอาหารเส้นที่ความที่เป็นเอเชียกระจายตัวออกไปเนี่ยมันเข้าถึงคนได้ง่ายนะอันที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รสชาติทานได้ง่าย
อ่าไม่ไม่เผ็ดไม่ไม่เบาไม่จืดจนเกินไปกลางๆใช่ค่ะ
นะแล้วเป็นเป็นอาหาร ใช่รสชาติโอเคใช่ไหมอันนี้มันเป็นการกระจายตัวได้แต่ว่าวันหนึ่งที่มัสมั่นโดน ซี เอ็น เอ็น จัดอันดับ
อืม
อันนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้หรือเข้าใจเราจะรู้ว่า วัฒนธรรมของทางตะวันตกที่ล่าอาณานิคมเขาคือต้องการเครื่องเทศ
อืม
ใช่ไหมคะและความคุ้นชินของเขาในการกินมัสมั่นเนี่ยมันสามารถที่จะมันเป็นการที่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ย กินอยู่
อืม
แล้วก็สามารถกินกับขนมปังได้ที่เขาคุ้น
อืมอ่าใช่ใช่
ไม่มีชาติชาติเอเชียเท่านั้นนะถึงกินข้าว
อ
เวลาเราไปต่างประเทศที่เป็นตะวันตกเนี่ยการจะหาข้าวกินไม่ได้ไม่ได้เป็นมื้อพิเศษ
ืม อ่าก็จะอ่ะถ้าอย่างไปแถบยุโรปก็พวกเส้นสปาเกตตี้อ่าก็ต้องมาเป็นทรงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจได้สำหรับผัดไทยเรา
ค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยถ้าพอพอมันถูกบันทึกไว้ใน Oxford Dictionary แล้วเนี่ยคำว่าผัดไทยเนี่ยมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปไกล
อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าวัตถุดิบที่มันไปจากประเทศไทยเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำรายได้ให้เกษตรกรไทยนะสินค้าเราอย่างเช่นน้ำซอสผัดไทยที่มันไปเพราะว่าเวลานี้เนี่ยค่ะ พวกเส้นพวกอะไรพวกนี้มันไปในตลาดต่างประเทศหมดแล้วครบหมดแล้วอันนี้ค่ะคือการสร้างมูลค่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นพี่เหมียวเล่าให้ฟังว่าโอ้วันนี้เนี่ยผัดไทยมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยแล้วไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติมาทานในไทยเห็นบอกว่าวันนี้เรามีร้านที่แบบขายผัดไทยอ่ะแล้วแต่เป็นแบบ
ชื่อผัดไทยเลยค่ะ
ประมาณฟาสต์ฟู้ด อ่าอยู่ในต่างประเทศด้วยมันเป็นยังไงอะรูปแบบของเขา
ใช่ค่ะ คือพี่เนี่ยรู้จักรู้จักคนคนเก่งคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาเคยอยู่บริษัทอย่างบูเลเฟนเคยอยู่อย่างบริษัทอย่างบริษัทฟาสต์ฟู้ดนะคะที่บริษัทใหญ่พี่จำชื่อไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นเคยเป็นเหมือน จี เอ็ม หรือเป็นคนที่ทำงาน key man คนสำคัญณวันนี้เนี่ยมันมันสบายใจเพราะว่าพี่มองว่าการที่เราเอาร้านอาหารไทยไปอยู่ทั่วโลกจริงๆเรามีร้านอาหารไทยทั่วโลกประมาณ สองหมื่น ร้านนะสองหมื่นกว่าร้านไม่ใช่เยอะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราลงลึกไปในรายละเอียดเนี่ยเจ้าของร้านไม่ใช่คนไทยทั้งหมด
อ๋อเยอะมาก อ๋อ
เจ้าของร้านเป็นคนเวียดนามก็มีแต่ใช้ว่าไทยฟู้ด
เปิดร้านอาหารไทยแต่เป็น อ่า
อืมแต่
คือเป็นคนชาติอื่นๆแต่เปิดร้านอาหารไทย
ใช่ เขียนว่าไทยฟู้ดแต่เขา
ที่เป็นคนไทยจริงๆเนี่ย
ไม่เยอะมากแต่ถามว่าในทั่วโลกมีกี่ทวีปกี่ประเทศเรามีสองสามหมื่นเนี่ยไม่ไม่เยอะนะคะไม่ได้เยอะจริงๆควรจะมีเยอะกว่านี้
มันน้อยเออ อืม อืม โอ
คิด้ดูซิว่าเรามีร้านฟาสต์ฟู้ดไม่ว่าจะเป็นแม็กไม่ว่า เค เอฟ ซี ในประเทศไทยเป็นพัน
อ่า
เฉพาะประเทศไทยนิดๆน้อยๆเนี่ยนะ ที่เรามีแบรนด์ต่างประเทศมาอยู่แต่แบรนด์ไทยซึ่งพี่เคยเคยมีความฝันว่าเอ๊ะทำไมไม่มีฟาสต์ฟู้ดไทย ไปกระจายอยู่กินง่าย
อืม อืม
เข้าไปจิ้มกดได้สั่งเหมือนเราไป
อืม
เราไปในร้านในร้านฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ต่างๆ
ค่ะ ต่างๆ ค่ะ
วันนี้เรามีแล้ว คุณทามประวัติตรีเนี่ยไปเปิดร้านผัดไทย
อา อา
ร้านแรกอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม
โอ้
แล้วเวลานี้มี สิบ สาขาในยุโรป
ค่ะ
และกำลังกระจายไปอยู่อีก
ใช้วิธีการเดียวกันอย่างเงี้ยคะ สั่งแบบผ่านจออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
กดสั่ง
ใช่สามารถไปจดกดสั่ง
อา
แล้วก็ไปรอรับ
อา
อะไรเงี้ยแล้วก็วิธีการบริหารจัดการซึ่งจริงๆแล้วร้านอาหารไทยเนี่ยถ้าโดยคนไทยหนึ่งคน
ค่ะ
โดยคนไทยหนึ่งครอบครัวไปเปิด มันอาจจะมีหนึ่งสาขาสองสาขา
อืม
อันนี้คือระบบไงคะ
อืม
ระบบ operation ซึ่งจำเป็นต้องมีระบบบริหารจัดการ
อืม
ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยเข้ามาได้อยู่ได้ทั่วโลก คือระบบบริหารจัดการ ซึ่งคนไทยไม่ค่อยมี
อืม
ก็ต้องไปได้คนที่เคยอยู่ในระบบบริหารจัดการ
อืม
ที่เป็นมาตรฐานโลกขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็มีร้านกระจายทั่วโลก
อืม
เวลานี้ก็เป็นความภาคภูมิใจเรามีร้านชื่อผัดไทย
อืมซึ่งขายแต่ผัดไทยด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ใน ขายแต่ผัดไทย
แล้วรสชาติก็คือดั้งเดิม
ใช่ก็คือเป็นคนไทยซึ่งพัฒนาปรับระบบ
อืม
แล้วก็รสชาติของการสั่งการสั่งซอสสั่งวัตถุดิบอะไรเนี่ยไปจากประเทศไทย
ค่ะ อืมโอ้โฮ
นี่ค่ะที่เป็น ที่การไปอยู่ในยุโรปได้ประมาณสิบสาขาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับความเป็นเอกลักษณ์ความได้รับความนิยมของชาวต่างชาติที่ที่นิยมกินผัดไทยกินแบบฟาสต์ฟู้ดกินใส่กล่อง
อืม ง่ายดี
ได้ดีใช่ไหมเหมือนวันนี้เรามีกล่องกล่อง
อาเหมือนเราสั่งข้าวกล่องแหละ
ใช่แต่ว่าเราเห็นไหมว่าเรากินเรากินไม่ว่าจะเป็นแม็กเป็น
ใช่ไหมคะ
เค เอฟ ซี ก็เป็นกล่อง
อืม
ผัดไทยก็เป็นกล่องไปได้ และอันนี้มันสามารถ take away ได้
อืม
กินตรงไหนได้เนี่ยค่ะ
อืม อิ่มท้องด้วย
ใช่แล้วก็แล้วมันก็สู้ได้อย่างที่พี่บอกมาตอนตอนต้นว่าเอ่อความเป็นอาหารจานเดียวที่ครบสมบูรณ์ในคุณค่าทางโภชนาการสี่หมู่เนี่ยนะคะเพราะถ้ามีผลไม้คือห้าหมู่เนี่ย
นะ อืม
อาหารไทยเราไม่แพ้ใครเป็นอาหารสุขภาพได้ค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ เอาวันนี้เราแค่เฉพาะเรื่องผัดไทยอย่างเดียวก็น่าตื่นเต้น ซึ่งจริงๆอาหารไทยมีอีกหลายอย่างที่ไปมีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนที่พี่เหมียวพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า อ่ะ โอเคล่ะ เรื่องระบบเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญ
อะไรหลายๆอย่างที่ฟาสต์ฟู้ดเราอาจจะยังไม่สามารถไปอยู่ในแถบยุโรปได้ในต่างประเทศได้อาจจะด้วยเรื่องการบริหารจัดการระบบเรื่องความเข้าใจ
อือฮึ ใช่
ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะฉะนั้นวันนี้เองในฐานะที่พี่เหมียวอยู่ในแวดวงเนี้ยค่ะ มีอะไรที่เราจะต้องพัฒนาปรับปรุงในฐานะของผู้ประกอบการทั้งหลาย และอยากจะให้รัฐเข้าไปช่วยสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้ของเรา
คือคือร้านอาหารเนี่ยนะคะถ้าเราทำถ้าสมมติคุณยุ้ยทำอาหารเป็น
ค่ะ
คุณยุ้ยก็เปิดหน้าร้านขายได้
อืม
ก็ได้เฉพาะตัวแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณยุ้ยจะมีร้านที่สองร้านที่สามร้านที่สี่
อ่ะเรื่องระบบอืม
คือระบบ นี่คือระบบซึ่งร้านอาหารไทยเนี่ยควรจะมีระบบมีรัฐบาลหลายรัฐบาลพยายามมาคุยกับพี่ว่า
อืม
ทำยังไงจะเก็บภาษีร้านอาหารได้
อืม
ได้ชัดเจน
อืม
ทำทุกบาททุกคือขายทุกทุกอะไรนะทุกมูลค่าทุกเนี่ยนะคะทุกยอดขายสามารถจ่ายเงินให้รัฐได้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนทำร้านอาหารเนี่ยทำด้วยความสามารถ
ค่ะ อืม อืม
ด้วยการต่อสู้ของตัวเองแม้ว่าในประเทศไทยหรือทั่วโลกและช่วงระยะหนึ่งรัฐบาลไทยเคยจะส่งเสริมครัวไทยไปสู่ครัวโลกแต่รัฐบาลไทยไม่ได้ส่งเสริมอะไรนะคะ
อืม อืม
นอกจากว่าให้ Exim Bank มาปล่อยกู้แล้วก็ต้องมีหลักประกันให้
อืม
Exim Bank ด้วยนะคะแต่เทียบกันดูในคุณยุ้ยในปัจจุบันเนี่ยเราได้ยินบอกว่ารัฐบาลจีนให้ทุนให้เงินทุนมาเปิดร้านทั่วโลกซึ่งจริงถ้าถามไปพี่ไม่รู้นะแต่ว่าเพื่อนพี่ก็บอกว่าไม่จริง
อืม อืม อืม
มันเป็นทุนของคนที่มีกำลังของคนจีนที่มาเปิดในประเทศไทยเป็นสิบสิบสาขามากกว่าไอ้ไม่ยืนยันว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนเงินทุน
ค่ะ อืม
เราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นนะคะแต่เราพูดว่าปัจจุบันเนี่ยการเปิดร้านอาหารไทยอย่างพี่บอกว่า ตอนพี่ทำเรื่องโควิดเนี่ยพี่ต้องวิ่งไปประมาณหกกระทรวง
อืม
ถึงจะได้รับความช่วยเหลือครบ
อืม
ทำไมวันนี้เนี่ยมูลค่าอาหารไทยร้านอาหารไทยในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราได้รายได้สองล้านล้านจากนักท่องเที่ยวคือสี่แสนล้านเราได้จากนักท่องเที่ยวคนไทยอีกหนึ่งล้านล้านนี่คือหกแสนล้านแล้วนะเราได้จากการบริโภคในประเทศอีกสี่แสนล้านบาท ทำไมมันไม่มีการ one stop service ในการดูแลร้านอาหารไทยรวมทั้งการพัฒนาปรับปรุงซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งออกมาขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ลงเงินไปกับมิชลิน
อืม อืม
ร้อยกว่าล้าน เพื่อให้อาหารไทยเนี่ยได้รับการโปรโมทขึ้นมาในแง่มิชลินแล้วก็มีคนที่มีกำลังซื้อเดินทางมาประเทศไทย มากินอาหารมิชลินกี่ดาวในประเทศไทยอันนี้ค่ะอันนี้ก็คือการการให้ของรัฐบาลเป็นครั้งแรก
อืม
ที่ให้กับคนร้านอาหาร
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นเป็นเสียงที่อยากจะสะท้อนกลับไปเนาะ
ค่ะ
ว่าอยากให้ลงมาช่วยกันดูแล เพราะวันนี้เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้เนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก
ค่ะ
และคนไทยมีศักยภาพมากพอด้วยวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านเราที่มีคุณภาพมากเหลือเกิน
ค่ะ
และมีมูลค่าสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้
ค่ะ
นะคะท่านผู้บริหารทั้งหลายที่ได้ดูรายการกันอยู่ก็จะได้นำไปคิดแล้วในยุคต่อๆไปก็จะได้นำมาพัฒนาและช่วยกันชูซอฟต์พาวเวอร์นะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่เหมียวธนิวรรณกุลมงคลมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะเป็นคุยที่ได้ลึกลงไปเยอะมากนะคะค่ะ
ค่ะ เราช่วยกันสนับสนุนนะคะเราในฐานะคนไทยช่วยกันสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ใช่แค่อาหารแต่ในทุกๆอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ